โอ้วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะเพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยตอนกลางวัน หาผ้าเย็นนะชุบน้ำแล้วก็มาคุมคุมโปะโปะคอยซับตัว เห็นไหมอากาศประเทศไทยมันเพี้ยนเนาะแล้วเลยทำให้คนเพี้ยนเพี้ยนเล่นพระก็ไม่มีความสุข ที่บอกว่าเล่นพระไม่มีความสุขก็คือนี่ไง <laughs> คือคุณจะเล่นพระเล่นหาพระเครื่องเนี่ยก็ต้อง นะ หนักแน่นแล้วก็ที่สำคัญคืออะไรเหรอที่สำคัญก็คือว่าต้องเรียนรู้ต้องดูดู ต้องเข้าใจอะว่าพระอะไรยังไงที่คุณต้องการ ใช่ไหมครับอืม ซื้อพระเก๊ โอ้ย วันนี้ วันนี้อ่าเดี๋ยวนะ คือ สืบสาวราวเรื่องไปไปมามา คือซื้อพระแท้ ก็โดนด่า ซื้อพระเก๊ก็โดนด่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมเออ คือ จะเล่นพระยังไงก็จะมีตัวคอยมาเสือกกับชีวิตคุณอยู่ตลอดคือไม่เข้าใจใช่ไหมว่าชีวิตนี่แม่งตลก
นะเออ คือผมผมมีเคสกับไอ้จอยจอยอีก <laughs> เออ จอยจอยไม่จบนะครับเพราะว่าผมก็บอกแล้วว่าผมประกาศรับซื้อพระเก๊พระเก๊ของผมเนี่ยมันต้องเป็นลักษณะที่เนื้อขาวเนื้อขาวแล้วก็ต้องขยายด้วยกล้องพันเอ็กซ์ออกมาแล้วต้องเป็นลักษณะอย่างที่ผมต้องการ แล้วทีนี้คืออะไรแล้วทีนี้ก็คือว่าจอยจอยบอกว่า ไม่เชื่อหรอก ซื้อพระไปอ่ะ บอกว่า ไม่ขายท้ายที่สุดก็ขาย เชื่อเชื่อไม่ได้ เฮ้ย เชื่อไม่ได้ แล้ว แล้ว ประกาศผมผมประกาศรับซื้อพระเก๋เป็นพระเก๋ในลักษณะที่สมาคมไม่เล่นนะสมาคมไม่ยอมรับสากลไม่ยอมรับ นะแล้วแล้วผมมาศึกษาเนี่ยอ่าพระหลุดเขาบอกว่า แนวทางตอนนี้เนี่ยพระเนื้อขาวหน้าขาวๆอย่างเนี้ยนะเออ เอามาขยายดูต้องต้องหาพระลักษณะอย่างเงี้ยแล้วมาขยายเนื้อดูนะครับคุณไปดูนะหน้าเพจ พระเซียนใหญ่ต่างๆเนี่ยเขาหันมาเล่นพระหน้าขาวๆหมดแล้วใช่ไหมครับแล้วสิ่งที่จะทำให้เรารู้ว่า อายุของพระเนี่ย เก่าหรือเปล่าก็คือ การขยายเนื้อไงครับที่ผมบอกว่าทำไมเราต้องมีกล้องพันเอ็กซ์มาขยายส่วนคุณจะหาซื้อที่ไหนมันเรื่องของคุณเนาะเพราะว่าผมไม่ได้ค่าสปอนเซอร์เนาะก็เลยไม่อยากโฆษณานะและอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวมีพวกผีขี้อิจฉาเนาะมันจะบอกเพราะว่าถ้าคุณไปหาซื้อเองคุณจะรู้ว่า ปัญหาที่คุณเจอคืออะไรนะครับ นี่ จอยจอยบอกว่าพระที่นำมาแสดงนะเป็นพระเก๊ หาซื้อตามตลาดนัดคือนี่ไงความที่ว่า คนแม่งมันมีปัญหาสมองมันไม่พัฒนาใช่ไหมสมองมันน้อยกว่า แปดหมื่นสี่พัน เซลล์และที่สำคัญก็คือว่าเราผมรับซื้อพระเก๊แบบนี้ใช่ไหมพอผมรับซื้อพระเก๊แบบนี้ เงื่อนไขผมก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคุณไปดูดิพจน์ท่าพระจันทร์โทนบางแคบอยท่าพระจันทร์หรือว่าอาจารย์ลักษณ์ศรีเกตอ่ะเขารับซื้อเขาบอกเขายังบอกเลยใช่ไหมกูชอบกูเช่า ใช่ไหมเออพระยังไงมามึงจะบอกว่าเก๊ยังไงแต่มาถึงกูนี่กูชอบอ่ะกูเช่ากูซื้อเงินกู เดือดร้อนอะไรมึงใช่ไหมนี่ไม่พอแล้วผมก็ตอบไปว่า ไม่เข้าใจภาษาคนหรือครับบอกว่ารับเช่าพระเก๊ไม่ได้ขายทำไมไม่เข้าใจภาษาไทยยากจริงๆแล้วจอยๆก็บอกว่าขอให้จริงเถอะกล้าสาบานได้ไหมว่าจะไม่ขายจะซื้อแล้วเก็บไว้จนตายคือ คือมันเสือกอะไรกับมันด้วยเนี่ยคุณดูเด้กล้าสาบานไหม กล้าสาบานไหมแล้วยังจะมาเสือกอะไรของผมคือกูซื้อมาเรื่องของกูเงินของกูอ่ะ ใช่ไหมดู แล้วแล้วมัน มันเกิดอะไรขึ้นกับ อีจอยจอยเนี่ยนะเออ ซื้อมา เก็บไว้แจกให้เพื่อนสมาชิกหรือแบ่งปันเพื่อนสมาชิกเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องการต้นแบบไปศึกษาไปเรียนรู้ใช่ไหมถ้าไม่มีต้นต้นแบบดูแล้วจะรู้ไหมใช่ไหมลำพังเนี่ย ทำคลิปให้ดูเนี่ยก็ยังงงเลยว่ามันจะเป็นยังไงต้องลองได้ใช้ของจริงใช่ไหมครับพอได้ของจริงปุ๊บอ่ะเฮ้ยเนื้อขาวมันขาวอย่างนี้แล้วคุณก็เทียบของที่คุณมี มันก็จะเข้าใจมันก็จะแยกได้ว่าพระที่อายุเกินร้อยปีซึ่งเป็นพระที่สมาคมไม่รับรองไม่ยอมรับก็บอกแล้วไงสมาคมไม่รับรองไม่ยอมรับไม่สากล ด้วยตีว่าเป็นพระเก๋ แต่ ความจริงแล้วมันเก๊จริงหรือเปล่า ใครใครเป็นคนบอกคุณได้ว่ามันเป็นพระเก๊พระเลียนแบบพระโรงงานใช่ไหมครับทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อคุณมีต้นแบบมีอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นแนวทางในการศึกษาแล้วที่สำคัญก็คือว่าคุณลองขยายพระนะที่คุณมีเนี่ย ให้เกิน หนึ่งพัน องค์ นะครับของผมเนี่ย ใช้เวลาสองปีกว่าในการเรียนรู้ศึกษาพระพระผงเนี่ยนะ สองปี แล้วนั่งส่องส่องขยายส่องส่องส่องทุกวันก็อย่างที่ผมบอกอ่ะผมกลัวไงด้วยความที่ผมกลัวผมก็จะต้อง เรียนให้มันมากนะศึกษาให้มันเยอะ จนกระทั่งเราสามารถที่จะดูออกแล้วมองก็ออกแล้วว่าอ๋อลักษณะอย่างนี้เนี่ยคือลักษณะที่ เป็นพระเก่า ยังไงโครงสร้างของ ซี เอ ซี โอ สาม ของเขาเป็นอย่างนี้ พระหลุดจำนำเขาก็สอนมาว่าเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมครับเมื่อเราเจออย่างนี้แล้ว เราพบความจริงแล้ว แล้ว แล้วเรา เราจะไม่เก็บหรอครับ แล้ว ในเมื่อทางสมาคมหรือว่าทางไอ้จอยจอยมันบอกว่าไอ้พระอย่างนี้เก๊ ไปหาซื้อไปหาตามสนามตามอะไรก็ ก็ ก็ใครอยากขายอ่ะก็เอามาขายไงรับซื้อไงแล้วมีคนหนึ่งบอกว่าไม่มีกล้องพันเอ็กซ์แล้วจะทำยังไง คือเฮ้ย มันไม่มีกล้องพันเอ็กซ์ ก็แสดงว่าเงื่อนไขมันไม่ได้ใช่ไหมเงื่อนไขมันไม่ได้มึงก็ไม่มีปัญญาที่จะ ทำไมอ่ะทำไมทำไมคุณถึง เห็นไหมคุณรู้เห็นไหม อยากจะขายพระแต่เงื่อนไขคือว่าถ่ายรูปและขยายเนื้อมา มีคำถามมาในกล่องข้อความบอกว่า อยากจะขายจะไปหาอาจารย์ที่บ้านเอาพระไปให้อาจารย์เลือกดูเลยแต่ผมไม่มีกล้องพันเอก คือผมไม่ได้ต้องการอยากเจอพวกคุณนะถ้าคนที่อยากจะขายอ่ะผมต้องการอยากจะได้พระในลักษณะที่ผม request นะ ใช่ไหมผมผมผมมีข้อข้อ ข้อแม้แค่นี้เองว่าต้องเนื้อขาวนะถ่ายรูปพระมาแล้วก็ขยายเนื้อพระมาด้วยกล้องพันเอ็ก ถ้าคุณทำไม่ได้ก็ไปทำอาชีพอื่นนะหรือว่าไปขายให้คนอื่นไปหาคนอื่นที่เขาไม่จุกจิกอย่างผมนะไม่มีข้อแม้อย่างผมเท่านั้นเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับ อย่า พิมพ์อะไรโดยที่ไม่มีสตินะไม่ตั้งสตินะเขาว่าเขาจะเขาจะบ่งบอกได้เลยว่าเฮ้ยวิธีที่คุณทำเนี่ยมันมัน มันเท่ากับว่าคุณเป็นคนไม่ได้เรื่องจริงๆอ่ะใช่ไหมคุณอยากจะขายพระแต่คุณทำอย่างที่เงื่อนไขที่คนจะรับซื้อไม่ได้เนี่ยก็เหมือนคุณจะไปสมัครงานน่ะคนรับสมัครงานเขาบอกว่าคุณต้องเรียนจบนู่นนี่อ่ะแล้วคุณบอกว่าผมไม่จบแต่ผมอยากจะสมัครมันได้หรือเปล่ามันก็ไม่ได้ใช่ไหมก็นี่ไงแล้วเนี่ยเหมือนกับอีเนี่ยเหมือนกันอีจอยจอยเนี่ยมึงเป็นอะไรว่าพระสนามแบบนี้นะพระในคลิปเนี่ยเอาไปดูในสนามสิใช่ไหมไปวางในสนามคือหนึ่งนะนะด้วยความปัญญาอ่อนของจอยจอยเนี่ยนะ เอาไปวางในผมบอกว่าผมรับซื้อใช่ไหมแต่มันบอกว่าให้ผมเอาไปวางขาย คือถ้าอยู่ในใน ในกลุ่มของพันคนพันเอ็กเนี่ยผมคิดว่าไอ ไอขยะอย่างนี้เนี่ยมันมันไม่ควรละผมถือว่ามันเป็นขยะมันเป็นอ่า toxic นะมันเป็นมนุษย์ toxic เป็นมนุษย์มนุษย์พิษที่ ที่เก็บไว้ไม่มีประโยชน์นะตายไปก็ไม่มีประโยชน์ต่อพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมต้องลบมันออกจากคนที่เป็น คืออย่าอย่าอย่ามามารู้จักมาดูในช่องผมเลยนะเพราะว่าช่องผมไม่ต้องการคนโง่นะช่องผมนี่ต้องการพัฒนาคนให้มีสติให้รู้เท่าทันไม่ให้เสียรู้และมีการสร้างมาตรฐานในกลุ่มของเรานะคือคนเราเนี่ยนะ ถ้าศึกษาเล่นหาเนี่ยด้วยความโง่ด้วยความที่ว่า ฟังแต่นิทานนิยายแล้วก็เสียเงินซื้อไปโดยที่ว่าคุณไม่มีความรู้อ่ะไม่มีสติขึ้นมาใช่ไหมคุณไปฟังนิทานว่ามันแต่เราอยากจะให้คุณนะผมเนี่ยอยากจะให้คุณได้เรียนรู้ได้ศึกษาแล้วก็ได้ค้นหาคำตอบได้ด้วยตัวเองเมื่อเมื่อเราเราต่างได้มีคำตอบใช่ไหมได้รู้ในเรื่องอะไรที่เหมือนเหมือนกันแล้วมาตรฐานมันก็เกิดอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ยนี่คือมาตรฐานของความเก่าที่สามารถจะมองเห็นได้ด้วยกล้องพันเอ็กซ์ไง เมื่อคุณจะเล่นพระผงที่มีอายุเก่าๆเนี่ยพระผงทุกเนื้อนะคุณเอาพระผงอายุสิบปีอายุยี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีมาขยายดูคุณจะเห็นความแตกต่างพอเห็นความแตกต่างของเนื้อพระการการเปลี่ยนแปลงคุณก็จะแยกได้ว่าอายุ คือตัวกำหนดความเก่า นี่แหละครับส่วนใครที่บอกว่าความเก่ามันไม่สามารถพิสูจน์ไม่สามารถแยกแยะได้อันนั้นมันก็เรื่องของเขาใช่ไหมเพราะว่ามาตรฐานของเขาคืออะไรเรายังไม่รู้แต่ตอนนี้สิ่งที่พวกเรากำลังจัดหากำลังดำเนินการในการวิเคราะห์แยกแยะก็คือการหามาตรฐานของความเก่า ถ้าพระที่มีอายุเก่าเกินร้อยปีขึ้นไปมันจะมีลักษณะยังไงล่าสุดมีคนเข้ามาโพสต์ว่าพระสมเด็จมีสิบสองเนื้อ พระสมเด็จมีกว่าสิบสองเนื้อแล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้สิบสองเนื้อนั่นน่ะ ที่บอกว่ามีการสร้างอยู่สิบสองเนื้อความเก่ามันแค่ไหนแล้วสูตรผสมของเนื้อหาพระเนี่ยเขาใช้อะไรทำ ใช่ไหมนี่แหละคือสิ่งที่ผมจะให้พวกเพื่อนๆต้องคิด ก่อนที่เพื่อนๆจะควักเงินในกระเป๋านะแล้วก็เชื่อว่าโอ้โหของที่เขาเอามาขายเนี่ยมันเป็นของดีของวิเศษของ อะไรก็ไม่รู้แต่สิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้อยู่ตอนนี้ก็คือว่าเราค้นหาความเก่าเพราะอะไรเพราะเราเล่นของเก่า ในเมื่อคุณเล่นของเก่าคุณต้องดูความเก่าให้ออกไม่ใช่ว่ามาดูพิมพ์ให้ออกหรือว่ามาดูว่าเนื้อหามวลสารที่ผสมมีอะไร ใช่ไหมแต่คุณดูความเก่าเด็กคุณดูสังคโลกเป็นไหมสังคโลกเก่าเป็นอย่างไรเขาดูยังไงนะเขาดูน้ำเคลือบใช่ไหมเขาดูลักษณะของงานศิลปะ ใช่ไหม แต่พระเครื่องคุณใช้อะไรดูล่ะว่ามันเก่า ใช่ไหมนี่แหละคือสิ่งที่มาตรฐานคนพันเอ็กซ์มาตรฐานความเก่าที่มันกำลังจะจะเปลี่ยนแปลงวงการถ้าคุณยังคิดว่าวงการนี้มันมันมีมาตรฐานคุณก็ไม่ต้องมาเล่นอย่างอย่าง ไม่มาศึกษานะครับเพราะว่ามาตรฐานถ้ามันอยู่ที่คนสิบคนเนี่ยนะบอกว่าพระองค์นี้แท้ แต่ไม่สามารถอธิบายได้ว่า นี่คือพระแท้ ถ้าคนสิบคนบอกว่านี่คือพระแท้นะ แต่อีกคนหนึ่งบอกว่านี่มันคือยาดม คุณคิดว่าคนสิบคนนี้มันถูกเพราะว่าพวกมันเยอะเหรอเนี่ยโอ้โหนี่พระแท้มีกลิ่นนะถอดถอดไอ้นี่ออกอ่าถอด อะไรนะ ถอดฝาออกมาเนี่ยพระแท้จะมีกลิ่นเสียบเข้ารูจมูกได้นี่พระแท้ กับถ้าผมบอกว่านี่มันคือยาดมยาดมมันมีสารสกัดนะอ่าเป็นสารที่ช่วยให้การให้จมูกมันอ่ะมันมันอะไรนะมันโล่งนะมัน มันหายใจคล่อง เนี่ยคือยาดม แต่ถ้าคุณยังมางุมมางาหลาแบบโอ้โห เซียนพระสิบคนเข้าแถวบอกว่า นี่คือ พระสมเด็จ โอ้โหสมเด็จหลอดสมเด็จหลอดอย่างเงี้ยโอ้โหคุณก็เชื่อเชื่อเชื่อ
กด Subscribe ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับเตือนคลิปใหม่ๆ